สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ อากีดะห์โดยอาจารย์อับดุลฮาลีม สุไลหมัด
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีตลอดจนความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการอัลอะกีดะห์ทางวิทยุเสียงอิสลามที่เคารพรักทุกท่าน นะครับสำหรับอัลอะกีดะห์ในวันนี้นะครับเราก็ยังคงอยู่ใน ตำราของเราที่ชื่อว่าชัรฮุสซุนนะห์นะครับของท่านอิหม่ามบัรบะฮารี รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลานะครับซึ่งฟักเราะห์หรือว่าประเด็นต่างๆที่นะครับเราได้อ่านผ่านกันไปแล้วนั้นก็ประมาณสัก7 8 9 ประเด็นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเริ่มประเด็นที่10กันนะครับประเด็นที่10ก็คือ ที่ท่านอิหม่ามบัรบะฮารีได้ ระบุเอาไว้ก็คือวะอะลัมรอฮิมะกัลลอฮ์อันนะฮูลายะติมุอิสลามุอับดินฮัตตายะกูนะมุตตะบิอันมุศดดิกันมุซัลลิมา فمن زعم أنه قد بقي شيء من أمر الإسلام لم يكفوناه أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم فقد كذبهم وكفى به فرقة وطعنا عليهم وهو مبتدع ضال مضل ومحدث في الإسلام ما ليس فيه นะครับซึ่งครั้งนี้ท่านอิหม่ามบัรบะฮารีหรือว่าในฟักเราะห์นี้นะครับในประเด็นนี้นั้นท่านอิหม่ามบัรบะฮารีก็ได้พูดถึงลักษณะของ คนที่จะเป็นนะครับมุสลิมที่แท้จริง สำหรับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเป็นมุสลิมที่มีคุณสมบัติครบถ้วนสมบูรณ์นะครับว่า รอฮิมะกัลลอฮ์นะครับท่านอิหม่ามบัรบะฮารีก็ขอดุอาให้กับเราในฐานะที่เป็นผู้อ่านเช่นเดิมแล้วก็แจ้งว่าวะอะลัมนะครับขอให้ทราบเอาไว้เถิดว่าอันนะฮูลายะติมุอิสลามุอับดินอิสลามของคนคนหนึ่งอิสลามของมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยนะครับจะยังไม่มีความสมบูรณ์นะครับจะยังไม่มีความสมบูรณ์เพียบพร้อมดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดเอาไว้ดังที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำเอาไว้เป็นตัวอย่างจนกว่าอะไรครับฮัตตายะกูนะมุตตะบิอันฮัตตายะกูนะมุตตะบิอันจนกว่าเขาคนนั้นหรือมุสลิมคนนั้นนะครับจะเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามเสียก่อน นะครับปฏิบัติตามอย่างเดียวไม่พอ ปฏิบัติตามแบบมุซัดดิกอนอย่างเชื่อมั่นนะครับอย่างศรัทธามุซัลลิมันและก็ยอมรับในสิ่งที่เป็นข้อบัญญัติต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เขาได้ทำลงไป นะครับซึ่งอันนี้ลักษณะทั้ง3ประการนี้นะครับก็สอดคล้องกับอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ทรงเล่าถึงลักษณะของคนที่เป็นมุสลิมกับลักษณะของคนที่ไม่ใช่มุสลิมนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฟะลาวะร็อบบิกะลายุมินูนะฮัตตายุฮักกิมูกะฟีมาชะญะรบัยนะฮุมซุมมะลายะญิดูฟีอันฟุซิฮิมฮะรญัมมิมมากอฎอยตะวะยุซัลลิมูตัสลีมา นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับได้ทรงเล่าถึงลักษณะของคนที่เป็นมุนาฟิกกับคนที่เป็นซอฮาบะห์ที่แท้จริงของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอาไว้นะครับอัลลอฮฺได้ทรงกล่าวไว้ว่าฟาลาวะร็อบบิกะขอสาบานต่อพระเจ้าของเจ้าก็คือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสาบานด้วยกับตัวของพระองค์เองฟาลาวะร็อบบิกะขอสาบานต่อพระเจ้าของเจ้าก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเราก็รู้กันดีว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นไม่เคยนับถือพระเจ้าใดๆนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้เอาลักษณะความเป็นรูบูบียะห์นะครับความเป็นพระเจ้าผู้สร้างของพระองค์เนี่ยนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเชื่อมั่นและก็ความเป็นอูลูฮียะห์ นะครับความเป็นพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็น ผู้ที่จะต้องได้รับการทำการอิบาดะห์ต่อพระองค์เพียงพระองค์เดียวเนี่ยมาทรงสาบานเอาไว้เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกฮะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสาบานด้วยกับตัวของพระองค์เอง สาบานอะไรฮะฟะลาวะร็อบบิกะลายุมินูนอัลลอฮฺบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าคนพวกนั้นเขาจะยังไม่มีศรัทธาที่แท้จริง คนพวกไหนฮะก็คือคนที่เป็นมุนาฟิกีน นะครับคนที่เป็นมุนาฟิกีนนั่นเองฮัตตายุฮักกิมูกะฟีมาชะญะรบัยนะฮุม นะจนกว่าพวกเขาก็หมายถึงคนพวกนั้นนะครับจะแต่งตั้งหรือทำให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เป็นผู้ตัดสินแต่งตั้งให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นผู้ตัดสินชี้ขาดฟีมาชะญะรบัยนะฮุมในประเด็นปัญหาหรือในความ ขัดแย้งในความ โต้แย้งที่พวกเขาโต้แย้งกันอยู่ฟีมาชะญะรบัยนะฮุมนะเพราะเวลาแต่งตั้งให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับคนที่เป็นลักษณะของคนที่เป็นมุมินกับคนที่ไม่ใช่มุมินเนี่ย จะต่างกันมากเลย นะครับบางครั้งเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะ อะไรล่ะ ในสมัยของท่านรอซูลพูดถึงในสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนนะครับก็เคยมีเหตุการณ์ที่ซอฮาบะห์กับยะฮูดเนี่ยนะครับซอฮาบะห์กับยะฮูดเนี่ยนะครับ มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันตกลงกันไม่ได้เรื่องหนึ่งนะครับก็ปรากฏว่า ซอฮาบะห์นะครับท่านนั้น ก็บอกกับชาวยะฮูดว่า ถ้าอย่างนั้นถ้าเราตกลงกันไม่ได้เนี่ยให้ไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดีกว่าไหม นะให้ท่านนบีเนี่ยช่วยตัดสินข้อพิพาทระหว่างเราสองคนเนี่ยระหว่างฉันที่เป็นมุสลิมกับเจ้าที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยเป็นยะฮูดเนี่ย ชาวยะฮูดคนนี้รู้ดีว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะตัดสินด้วยกับความยุติธรรม จะตัดสินตามข้อบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตัดสินตามสิ่งที่มีอยู่ในกุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชาวยะฮูดคนนี้ก็เลยบอกว่าไม่ เราจะไม่ไปหามุฮัมมัดเพราะถ้าเกิดให้มุฮัมมัดตัดสินแล้วก็นะครับ ความอะไรเขาเรียกว่าอะไรความได้เปรียบที่ตัวเองมีอยู่ตอนนี้จะเสียไปเพราะฉะนั้นให้ เราจะไปให้เขาเรียกว่าไปให้กาฮินนะครับให้นักพจน์หมอผีของกลุ่มนั้นดีกว่าของอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นคนตัดสินเราไม่ไปหามุฮัมมัดหรอกก็ปรากฏว่าซอฮาบะห์ท่านนี้ก็เชื่อตามนะครับทำตาม พอเหตุการณ์เกิดขึ้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ประทานอายะห์นี้ลงมาเลยว่าฟาลาวะร็อบบิกะลายุมินูนคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้นะคนที่ไม่ยอมเอาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับให้เป็นผู้ตัดสินเรื่องกรณีใดๆความขัดแย้งใดๆก็แล้วแต่คนพวกนี้จะยังไม่ศรัทธาจะยังไม่มีอีหม่านที่แท้จริงท่านพี่น้องครับก็ถูกต้องฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ยอมรับในคำตัดสินของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ก็เท่ากับว่าเรากำลังไม่ยอมรับในข้อบัญญัติของศาสนาที่เป็นกุรอานด้วย เรากำลังไม่ยอมรับข้อบัญญัติ ที่เป็นซุนนะห์ด้วยและเราก็กำลังไม่ยอมรับในความเป็นพระเจ้าด้วยเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงแต่งตั้งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเพื่อเป็นศาสนทูตเพื่อเป็นผู้ที่เผยแพร่อะไรฮะหลักการข้อบัญญัติที่มาจากพระองค์นั่นเองเพราะฉะนั้นทันทีที่เราไม่ยอมรับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาตัดสินเนี่ยก็เท่ากับว่าเรากำลังปฏิเสธหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นการที่เราปฏิเสธศรัทธานั่นแหละการที่เราปฏิเสธหลักการนั่นแหละก็เท่ากับว่าเรากำลังปฏิเสธศรัทธาที่เรามีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองจนกว่ายุฮักกิมูนะยุฮักกิมูกะฟีมาชะจรบัยนะฮุมจนกว่าเขาพวกนั้นจะแต่งตั้งเจ้านะทำให้เจ้าเนี่ยอยู่ในสถานะที่เป็นผู้ตัดสินระหว่าง ข้อพิพาทที่มีอยู่ในระหว่างพวกเขา พอท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตัดสินอะไรไปแล้วเนี่ย คนที่เป็นมุมินที่แท้จริงไม่ใช่ยอมไม่ใช่ให้ท่านรอซูลแค่ตัดสินเท่านั้นซุมมาลายะจิดูฟีอัมฟุซิฮิมฮารอจาความรู้สึกที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนที่เป็นมุมินก็คือท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะตัดสินอะไรมาก็แล้วแต่จะไม่เห็นหรือจะไม่พบว่าเขาจะมีความรู้สึกที่ลำบากใจอึดอัดใจต่อคำตัดสินของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พูดง่ายๆก็คือ คนที่เป็นมุสลิมเนี่ยนะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะตัดสินด้วยความยุติธรรมเสมอเพราะฉะนั้นคำตัดสินของท่านรอซูลจะเป็นประโยชน์กับเขาหรือจะเป็นโทษกับเขาก็แล้วแต่เขายอมรับโดยสดุดียอมรับโดยไม่มีข้อกังขาใดๆทั้งสิ้นยอมรับโดยไม่มีข้อโต้แย้งใดๆทั้งสิ้นไม่มีความรู้สึกแม้กระทั่ง <coughs> ในเบื้องลึกของหัวใจว่าเอ๊ะมันจะถูกไหมเนี่ยถ้าตัดสินแบบนี้ฉันก็ ไม่ได้เปรียบนะสิหรือถ้าตัดสินแบบนี้ฉันก็เสียเปรียบละสิ นะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นซอฮาบะห์คนที่เป็นผู้ที่ศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่มีความรู้สึกแบบนี้เลยนะครับถึงแม้ว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบถึงแม้ว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายที่นะครับได้รับผลประโยชน์น้อยแต่ด้วยกับการที่มันเป็นไปตามหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ท่านรอซูลตัดสินมานั้นคนพวกนี้จะรู้สึกสบายใจว่ายุซัลลิมูตัสลีมาแล้วก็ยอมรับนะครับยอมรับในคำตัดสินของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างซีโรราบเลยนี่คือลักษณะของคนที่เป็นมุมินเพราะฉะนั้นการที่ท่านอิหม่ามบัรบะฮารีเขียนบอกไว้ว่าอันนะฮูลายะทิมมุอิสลามุอับดินอิสลามของคนคนหนึ่งจะยังไม่สมบูรณ์ก็ถูกต้องเลยครับเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้คำที่รุนแรงกว่านั้นอีกก็คือไม่ศรัทธา นะไม่ศรัทธานี่ไม่มีอีมานเนี่ยนะครับในขณะที่ท่านอิหม่ามบัรบะฮารีใช้คำที่ เรียกได้ว่ามีความ เบาลงมานิดนึง นะยังไม่ถือกับว่าไม่ปฏิเสธ ยังไม่ได้พูดว่าปฏิเสธศรัทธาเลยนะแต่พูดแค่ว่าอิสลามของคนคนนั้นจะยังไม่สมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องเราเองในฐานะที่เราเป็นผู้ที่ศรัทธาเนี่ยปากของเราพูดอยู่ตลอดเวลาว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์นะครับหลายครั้งที่เราพูดประโยคนี้วันละหลายสิบครั้งนะหลายร้อยครั้งด้วยซ้ำนะครับหรือแม้กระทั่งเราอาจจะไม่พูดแต่นี่คือสิ่งที่อยู่ในใจของเราเสมอแต่พอในทางปฏิบัตินะครับบางครั้งบางคราวเนี่ยเราไปเจอเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่นะครับอาจจะมีเหตุการณ์ที่ เราต้องรอคำตัดสินนะครับต้องให้เป็นเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถเขาเรียกว่าอะไรนะ ตกลงกันได้ระหว่างเรากับคู่กรณีของเรานะครับอาจจะเป็น พี่น้องของเราก็ได้นะเกิดเหตุการณ์อะไรที่เราเนี่ย นะครับไม่สามารถจะตกลงกันได้เราจะต้องย้อนกลับไปดูหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้นะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจะจากเราไปเป็นเวลา 1,000 กว่าร้อย 1,400 กว่าปีแล้วก็ตามนะครับ 1,400 กว่าปีแล้วก็ตามแต่สิ่งที่เป็นข้อบัญญัติของพระองค์สิ่งที่เป็นข้อบัญญัติของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นยังคงมีอยู่อย่างเท่าเดิมนะครับยังคงมีอยู่อย่างเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องรอเราไม่ต้องบอกไม่ต้องอ้างว่าโอ้ท่านรอซูลเสียชีวิตไปแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องย้อนกลับไปหาท่านรอซูลและไม่ต้องให้ท่านรอซูลมาตัดสินและเปล่าครับความหมายของอายะห์นี้ก็คือย้อนกลับไปดูสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยตัดสินเอาไว้เคยบอกเอาไว้เคยระบุเอาไว้นั่นเอง และเราก็จะต้องยอมรับมันโดยสดุดีโดยศิโรราบปราศจากข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้นจริงอยู่ถึงแม้ว่าภายในเบื้องลึกของหัวใจของเราเนี่ยนะครับคำตัดสินอะไรบางอย่างเนี่ยที่ตัดสินออกมาแล้วเราเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะครับถ้าตัดสินตามกฎหมายเนี่ยโอ้เราชนะเราได้ประโยชน์แน่นอนนะครับแต่พอตัดสินตามฮุกกลมของอัลลอฮ์เราเสียประโยชน์แน่นอนนะครับเช่นเรื่อง อะไรล่ะ มรดกทั้งหลายแหล่นะครับมรดกทั้งหลายแหล่ถ้าเกิดตัดสินกันตามกฎหมายก็จะต้องได้รับเท่าๆกันแต่ถ้าเกิดตัดสินตามข้อบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนผู้ชายก็ย่อมที่จะต้องได้รับ ได้รับนะครับทรัพย์มรดกเนี่ยมากเป็น2เท่าของผู้หญิงเพราะฉะนั้นบางทีผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะรู้สึกนะครับ ตะขิดตะขวงใจรู้สึกอึดอัดกับฮุกกลมนี้เหลือเกินเอ๊ะมันมีเหตุผลมันมีฮิกมาอะไรทำไมผู้หญิงถึงได้แค่ส่วนเดียวทำไมผู้ชายถึงได้มากกว่าทั้งที่เป็นพี่น้องคลานตามกันมานะครับพ่อเดียวกันแม่เดียวกันแต่ทำไมอัลลอฮ์ถึงให้ผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะครับนี่คือสิ่งที่สะท้อนถึงอีหม่านที่มีอยู่ในหัวใจของเรานะครับเราอาจจะได้ยินว่าบางคนบางครั้งบางคราวเนี่ย นะครับ พอถึงเรื่องสถานการณ์ในลักษณะแบบนี้หลุดไปเลยครับไม่ยอมรับในฮุกกลมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวิ่งไปหาฮุกกลมวิ่งไปหาคำตัดสินของผู้พิพากษาคนนั้นผู้พิพากษาคนนี้นะครับและบางครั้งผู้พิพากษาเองก็นะครับ อาจจะด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่นะครับตัดสินเนี่ยที่ไม่ตรงกับการหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะเพราะฉะนั้นนะครับท่านพี่น้องนี่คือสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นกอดีนะครับคนที่เป็นกอดีในระบบอิสลามของเราเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งกอดีเนี่ยไม่ใช่ตำแหน่งที่น่าพิสมัยสักเท่าไหร่นักนะครับในสมัยของท่านรอซูลในสมัยของตาบีอีในสมัย ของซอฮาบะห์เนี่ยนะครับแต่ละคนนี่เขาหลีกเลี่ยงกันหมดเลยนะ ไม่มีใครอยากจะเป็นเลยท่านอิหม่ามมาลิกเนี่ยนะครับท่านอิหม่ามมาลิกเคยถูกเสนอให้เป็นกอดีนะครับท่านไม่ยอมท่านไม่รับตำแหน่งท่านอบูฮานีฟะห์นะครับอิหม่ามอบูฮานีฟะห์หรืออิหม่ามฮานาฟีที่เรารู้จักกันนะครับถูกเฆี่ยนถูกโบยเพื่อที่จะให้ได้รับตำแหน่ง คนพวกนี้ปฏิเสธที่จะรับตำแหน่งปฏิเสธที่จะรับเอาเผือกร้อนมาทั้งที่ตัวเองเนี่ยมีคุณสมบัติครบถ้วนสมบูรณ์นะครับเพื่ออะไรฮะอันนี้ไม่ใช่ว่าเขาปฏิเสธหน้าที่นะ แต่สิ่งที่คนพวกนี้คิดอยู่เสมอก็คือนี่คือความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงถ้าเกิดมันมีความผิดพลาดขึ้นมาประการใดนะครับนั่นคือความรับผิดชอบที่เขาจะต้องรับผิดชอบเพราะฉะนั้นนะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจึงย้ำกับพวกเราสม่ำเสมอย้ำกับพวกเราหลายๆครั้งหลายคราวว่านะครับลาตัตลุบุลอิมาเราะห์เคยสั่งซอฮาบะห์ไว้เคยสั่งเสียพูดกับซอฮาบะห์เอาไว้นะอย่าได้แสวงหาตำแหน่งหน้าที่กันมากนักเลยนะเพราะท่านรอซูลบอกว่าถ้าตำแหน่งหน้าที่ที่เราได้มานั้นนะครับได้มาจากความเขาเรียกว่าความเหมาะสมนะครับความเหมาะสมดูแล้วไม่มีใครเหมาะสมเลยนะครับนั่นแหละอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะช่วยเหลือถ้าเราเข้าไปรับตำแหน่งนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะช่วยเหลือให้เราเนี่ยได้สามารถทำหน้าที่ในตำแหน่งนั้นอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แต่ถ้าเกิดตำแหน่งที่เราได้มาเนี่ยเกิดมาจากการแข่งแย่งกันนะครับไปแย่งคนนู้นแย่งคนนี้เข้ามาตัวเองอ่ะไม่มีความสามารถหรือมีความสามารถเท่าๆกันหลายๆคนนะครับ หรือมีคนอื่นที่เขามีความสามารถมากกว่าแต่เราเนี่ยอยากจะได้ตำแหน่งนี้เหลือเกินอยากจะได้หน้าเหลือเกินอยากจะได้ชื่อเสียงเสียเหลือเกินนะครับจะได้ประดับวงตระกูลนะ นามสกุลนี้นะได้มีตำแหน่งเป็นตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้นะครับ ก็ปรากฏว่า ตำแหน่งนี้อัลลอฮ์บอกวูกิลทุมอิลัยฮาตำแหน่งนี้นั้นจะได้ถูกมอบให้กับเราก็คือเราเนี่ยจะถูกอะไรล่ะถูกลอยแพจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ช่วยเหลือเราปล่อยให้เราเนี่ยรับตำแหน่งหน้าที่เอาไปอย่างที่เราอยากจะได้เพราะฉะนั้นจึงอยากจะย้ำเตือนกับท่านพี่น้องนะครับว่าในส่วนของตรงเนี้ยนะครับในส่วนของตรงนี้อยากจะให้ท่านพี่น้องระวังนะถ้าเราไม่มีความเหมาะสมถอยให้คนที่เขามีความเหมาะสมนะครับและคนที่มีความเหมาะสมนะครับก็ดูพยายามปรึกษาหารือนะครับอย่าบอกเอ้ยฉันเก่งที่สุดแล้วฉันแจ๋วที่สุดแล้วคำตัดสินของฉันนี่เด็ดขาดที่สุดแล้วท่านพี่น้องครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปราชญ์ยังรู้พลั้งอะนะ ปราชญ์ยังรู้พลั้งได้เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องระมัดระวังถ้าเรามีตำแหน่งเราก็จะต้องนะครับทำหน้าที่ของเราให้ครบถ้วนสมบูรณ์เพราะฉะนั้นความเป็นมุมินนะครับย้อนกลับมาที่เรื่องของเรากันแล้วกันความเป็นมุมินของเราเนี่ยจะยังไม่สมบูรณ์นะครับจนกว่าเราจะต้องปฏิบัติตามซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ได้มากที่สุด นะท่านพี่น้องอาจจะโอ้โหจะทำยังไงกันไหวนั่นขนาดนบีนะ นั่นเขาเป็นนบีเขาเลยทำได้แต่เราแหละเป็นปุถุชนคนธรรมดานะครับอีหม่านของเราก็ไม่ได้แข็งแรงสักเท่าไรไม่ได้แข็งแกร่งสักเท่าไรแล้วเราจะทำตามนบีได้ทุกกระเบียดนิ้วเหรอท่านพี่น้องครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือมนุษย์คนหนึ่ง นะ ชีวิตของท่านก็นี่แหละ ตื่นเช้านะมีหลับมีนอนมีกินมีขับถ่ายใช้ชีวิตเหมือนเราทุกอย่างเลย เพียงแต่ท่านเนี่ยได้รับวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแค่นั้นเอง นะครับด้วยกับการที่ได้รับวะฮีนี่แหละสถานะของท่านจึงสูงกว่าเราแค่นั้นแต่เวลาของท่านนะครับก็24ชั่วโมงเท่ากับเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นเราจะปฏิบัติสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มากน้อยขนาดไหนขึ้นอยู่กับแรงผลักดันที่อยู่ในใจของเราก็หมายถึงอีหม่านของเรานั่นเอง ถ้าเราเชื่อมั่นในท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านพี่น้องครับเชื่อเหลือเกินว่าเราเนี่ยพร้อมจะปฏิบัติหน้าที่ความเป็นมุมินเนี่ยได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ท่านพี่น้องครับตำแหน่งหลายๆตำแหน่งที่เงินเดือนสูงๆที่ความรับผิดชอบเยอะๆนะครับบางคนเป็นพนักงานนะครับเป็นอะไรแหละเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทแห่งหนึ่งนะครับเป็น กรรมการเป็นอะไรล่ะเขาเรียกว่าเป็นหัวหน้าฝ่ายนั้นหัวหน้าฝ่ายนี้ ความรับผิดชอบเยอะแยะเต็มไปหมดต้องรับผิดชอบลูกน้องเป็นร้อยๆคนเป็นพันคนถามว่าทำไมทำได้ฮะเพราะเงินเดือนมันสูงอ่ะ เพราะค่าตอบแทนมันสูงอ่ะ เขาเลยทำได้เช่นเดียวกันครับความเป็นมุมินของเราค่าตอบแทนของเราก็สูงคือสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือความพึงพอพระทัยของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและความรักที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมอบให้กับเราถ้าเราสามารถปฏิบัติหน้าที่ความเป็นมุมินของเราได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์เพราะฉะนั้นปฏิบัติให้ครบเชื่อให้ดีและก็ยอมรับให้ได้นั่นคือลักษณะของความเป็นมุมินที่สมบูรณ์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจึงอยากจะฝากท่านพี่น้องไว้ว่ามุสลิมเราจะยังไม่สมบูรณ์จนกว่า ต้องทำให้ได้อย่างเต็มใจและก็ยอมรับในทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นจากการปฏิบัติของเราด้วยฉะนั้นนะครับอัลอะกีดะห์ในวันนี้คงต้องจากลาท่านพี่น้องไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ในโอกาสหน้าจะได้นำเอานะครับเรื่องราวที่ต่อไปในชัรฮุสซุนนะห์เนี่ยมาพูดคุยกับท่านพี่น้องในช่วงต่อๆไปวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลฮาลีม สุไลหมัด ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air